การเสริมแนวบิ๊กแบ็กออกไปเป็นชั้นๆเป็นช่วงๆที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาข้ามลำน้ำสายแห่งที่ 1 และช่วงถนนทางเข้าชุมชนเกาะทรายในพื้นที่ตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายโดยกรมการทหารช่างกองทัพภาคที่ 3 ค่ะถือว่าเป็นหนึ่งในมาตรการเพื่อป้องกันและรับมือกับการเกิดน้ำท่วมในช่วงฤดูน้ำหลาก หลังจากที่แม่น้ำสายตื้นเขินเนื่องจากน้ำท่วมใหญ่ในช่วงปลายปี 2567 และปีนี้แม่สายก็ต้องเผชิญกับน้ำท่วมแล้วถึง 2 ครั้ง ครั้งล่าสุดก็คือ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ น้ำท่วมมาแต่ละครั้งก็สร้างความเสียหายให้กับผู้ประกอบการในตลาดสายลมจอยรวมถึงประชาชนอย่างน้อย 5 ชุมชนด้วยกัน ชาวบ้านและผู้ประกอบการเชื่อนะคะว่าปัญหาน้ำสายหลากท่วมเกิดจากการทำเหมืองและการขุดแม่น้ำทางตอนเหนือซึ่งเกิดขึ้นในช่วง 5-6 ปีมานี้ค่ะทำให้เกิดน้ำท่วมถี่ถึงปีละ 8-10 ครั้ง ต่างจากในอดีตที่ผ่านมาไม่เคยเกิดมาก่อน ชาวบ้านบอกว่าปีนี้ยิ่งหนักค่ะเพราะว่าสภาพน้ำสายตื้นเขินแค่น้ำมาเพียงนิดเดียวเท่านั้นก็ท่วมแล้วตอนนี้หลายครอบครัวกังวลนะคะแล้วก็ยังไม่กล้าเข้าไปอาศัยในบ้าน
2 วันแล้วยังไม่เสร็จ แล้วก็ไม่ได้นอนที่บ้าน ไม่กล้าเข้านอนนอนยังไม่ได้
อืมทำไม
วันนี้ก็ยังไม่ได้นอนที่บ้าน
ถึงไม่นอนอะครับ
มันเข้าไม่ได้ทางเดินนี่มันยังเป็นขี้เปอะขี้โคลนอยู่ ที่บ้านก็ยังเป็นขี้โคลนเต็มอยู่ค่ะ
อ๋อ ครับ
แต่ไม่เยอะเท่าเที่ยวก่อนเที่ยวก่อนนี่เยอะขี้โคลนนะคะ
อืม
แต่สายลมจอยนี่แต่ละร้านนี่เสียหายเยอะมาก สงสารคนที่ค้าขายแถวสายลมจอยนะคะ
ครับ อ๋อก็คือส่วนหนึ่งก็คือเราไม่กล้าเข้าบ้านเพราะว่ากลัวไม่รู้ว่าน้ำจะมาอีกเมื่อไหร่นะ
เออใช่ใช่กลัวน้ำจะมาอีกเขาประกาศไว้ว่า ฝนจะตกน้ำจะมาอีกก็เลยหวาดเสียว ถ้าเข้าไปนอนเดี๋ยวออกไม่ทันแล้วก็ยุ่งเลย
ด้านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยยอมรับนะคะว่าแม่น้ำสายในปัจจุบันตื้นเขินฝนตกเพียงแค่ไม่กี่มิลลิเมตรก็ท่วมแล้วค่ะ สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือการแจ้งเตือนชุมชนที่อยู่ริมน้ำขอให้ประชาชนเก็บของขึ้นที่สูงและทางปภ.ได้เตรียมรับมือหากเกิดน้ำท่วมหนัก สิ่งสำคัญก็คือการขุดลอกน้ำสายค่ะซึ่งเมียนมาขอเป็นผู้ดำเนินการขุดแต่ว่ายังไม่ดำเนินการจึงได้ประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้ประสานงานผ่านคณะกรรมการชายแดนไทยเมียนมาหรือว่า TBC เพื่อขอให้ดำเนินการขุดก่อนที่ช่วงฤดูฝนเพราะว่ายังพอมีเวลา ถ้าทางการเมียนมาไม่พร้อมค่ะทางฝ่ายไทยระบุว่ามีความพร้อมทั้งเรื่องของกำลังพลเครื่องจักรโดยกรมทหารช่างจะเป็นฝ่ายดำเนินการและสามารถทำได้ทันทีเพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนทั้งสองฝั่งแม่น้ำ
ยังมีเวลาที่จะทำได้อยู่ ถ้าไม่พร้อมจริงๆต้องเรียนว่ากรมทหารช่างก็พร้อม เครื่องไม้เครื่องมือเราอยู่ตรงนี้เต็มที่ นะถ้าสมมติเจรจาแล้วเขายังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเราทำเลย
ค่ะ อืม
นะครับ ขอให้ ตรงนี้ต้องคิดว่าเมื่อน้ำท่วมเนี่ย มันไม่ได้ท่วมเฉพาะแม่สายอย่างเดียว แต่ท่วมในส่วนของท่าขี้เหล็กด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องประชาชนเดือดร้อนมาก
ค่ะ
ถ้าทางเมียนมายังไม่มีความพร้อมเนี่ยอาจจะต้องให้ทางจังหวัดเชียงรายโดย กรมทหารช่างนะครับเข้าดำเนินการเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่งครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แม้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาคลี่คลายแล้วค่ะทุกพื้นที่กลับเข้าสู่ภาวะปกติแต่คุณผู้ชมคะจากภาพเลยค่ะคราบดินโคลนและตะกอนทรายมีปริมาณมากหลังจากน้ำลดนะคะในพื้นที่บ้านเรือนย่านชุมชนโดยเฉพาะที่ชุมชนสายลมจอยเกาะทรายและไม้ลงขนดินโคลนกองพะเนินแบบนี้เลย ทางทหารมณฑลทหารบกที่37พร้อมด้วยทหารทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองฝ่ายปกครองและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องเร่งนำกำลังพลออกช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพื่อทำความสะอาดล้างดินโคลนแล้วก็ขนย้ายสิ่งของที่ถูกพัดมากับน้ำท่วมค่ะรวมถึงการเข้าช่วยเหลือดูแลด้านสุขภาพประชาชนท่ามกลางความคาดหวังค่ะอยากให้การแก้ปัญหาน้ำท่วมแบบถาวรเกิดขึ้นโดยเร็วค่ะ